โอ้ย
เฮ้ยถ่ายได้ไง ใช่
<laughs> ปวดหัวเลยนะเจอแบบนี้
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
นี่ค่ะทุกคนพบกับช่องมิยากับเจ๊แย่มา มาถึงว่าเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็มีของใหม่ๆที่คุยจับถ่ายรูปได้แล้วก็ โทรหาออกให้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
โทรหาใครกับใครคะ
มาม่ากับเจเจมีแล้วก็ป๊าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเค อันนี้ของแบรนด์อะไรคะ ของแบรนด์ไอมู
ของแมนไอมูดา
อันนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดเลยนะคะของเขา
แล้วมันจมน้ำได้ด้วย
คะ
กันน้ำได้ด้วยค่ะแล้วมันนะไม่ไม่เสีย
เหรอคะ แล้วตอนแล้วแล้วเช็คพิกัดหนูได้ด้วยไหม เวลาหนูไปไหนก็หาหนูเจอไหมคะ
ได้ หาเจอค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย
อืม อันนี้เป็นรุ่น แซด
แซ่บโชว์อันนี้ของแท้นะคะของจริง
หก นะคะ ใช่ค่ะ ของแบรนด์อะไรคะไออะไร
ของ
ไอ
ไอไอโมนะคะ
เมเมย่าว่านาฬิกาเขาสวยไหมคะ
สวยมากเลย
มันทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
มันมันโทรหาคุณแม่ได้แต่มันเปิดได้อยู่แต่แต่มัน แต่มันก็เป็นของแท้ก็ของจริงด้วยนะคะมีกล้องด้วยแต่แต่มันเปิด
เห็นหน้าไหมคะ
เห็นหน้าด้วยแล้วก็แล้วก็เราส่องว่าเราอยู่ไหน
เมย่า
หลงทาง
เดิน หลงทาง แล้วหมาม้ากับป๊าป๊าจะหาเจอไหมคะ
เออพอมีอะไรโจรจับไม่ได้ไปเมียก็แอบโทรหาแม่หนูอยู่กับโจรค่ะแม่
เออ ไอมูนะคะ
ขอบ ขอบคุณ
ไอมู
ไอมูนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีโชว์ด้วย น่ารักอ่ะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.